สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ ก็ยังคงสบายดีนะคะสำหรับหวานแล้วก็หวานก็หวังว่าทุกท่านก็คงสบายดีเช่นเดียวกันค่ะ episode นี้นะคะหวานมีเรื่องราวของ หัวหน้าเลยนะคะ เจ้าแห่งตำหนักปรมาจารย์อมตะแห่งจักรพรรดิสวรรค์นะคะซึ่งเขาเนี่ยก็มีเรื่องราวความรักที่น่าสนใจทีเดียวค่ะแล้วความรักของเขานะคะมันทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นนะคะมันเป็นอย่างไรเรามาติดตามชมกันนะคะตอนนี้ทาสปีศาจก็กำลังเข้มข้นเลยพวกเราก็ติดกันสุดๆเลยนะคะเอาละค่ะก็โลกนี้นะคะโลกที่เรียกกันว่าโลกนี้เป็นเพียงข้ออ้างให้ข้าได้อยู่กับเจ้าถ้าโลกนี้ไม่มีเจ้าโลกนี้เกี่ยวอะไรกับข้าโอ้โหสโลแกนของท่านหนิงชิงนะคะอันนี้ก็คือการตีความรู้สึกระหว่าง ตัวเอกที่เป็นหนิงชิงกับอาจารย์หญิงของเขานะคะในเมื่อไม่มีอาจารย์หญิงของเขาแล้วบนโลกนี้เนี่ยโลกนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีนะคะ <laughs> โอ้สุดยอดค่ะความคิดแบบนี้นะคะแต่จริงๆแล้วมีเหตุผลมากกว่านี้ค่ะไม่ใช่เพราะว่าความโกรธแบบนี้อย่างเดียวที่คนรักไม่อยู่แล้วอะไรแบบนี้นะคะคือความรักบางอย่างมันก็สำคัญยิ่งค่ะแต่ความจริงใจที่แน่วแน่นั้นหายากนะคะในเวอร์ชั่นละครของเรื่องทาสปีศาจเนี่ยพวกเราจะเห็นว่าโอ้โหถ่ายทอดความรักออกมาหลากหลายรูปแบบเลยนะคะแต่ว่ามันเป็นความรักระหว่างสองคนที่มีความแตกต่างกันเรื่องของสายพันธุ์นะคะเรียกว่าสปีชีส์ต่างกันค่ะก็คือการเป็นปรมาจารย์อมตะกับการเป็นปีศาจนั่นเองนะคะอย่างเช่นคู่ของพระนางของพวกเราก็จีอึนเหอกับฉางอี้นะคะคงหมิงกับลั่วจินชางหรือว่าลั่วลั่วผู้น่ารักแล้วก็มีหลี่ซูแล้วก็เฉื่อสันยั่วนะคะแล้วก็มีหนิงลั่วซูกับชิงอี้รวนเหนียวนะคะอันนี้รุ่นดึกดำบรรพ์เลยแล้วก็มีแบบบ่าวด้วยที่หลงรักนายนะคะก็เช่น คู่ของหลินฉางหลานกับชิงซูแล้วก็คู่ของหลินห้าวชิงนะคะกับซืออี้นั่นเองค่ะและแม้กระทั่งสายพันธุ์เดียวกันแต่ว่าสถานะแตกต่างกันก็มีให้ดูด้วยนะคะในละครเรื่องทาสปีศาจก็คือสถานะเป็นอาจารย์กับลูกศิษย์ก็คืออย่างเนี้ยแหละค่ะท่านปรมาจารย์หนิงชิงกับอาจารย์หญิงของเขานะคะเดี๋ยวหวานจะเรียกอาจารย์หญิงว่าหนิงซืออี้แล้วกันเพราะว่าท่านมี3ชื่อนะคะอาจารย์หญิงของหนิงชิงเนี่ยถ้าเราอ่านนิยายออนไลน์จะมีคนเรียกท่านว่าหนิงชิวมีหนิงซืออี้แล้วก็มีหนิงเฉียเย่อด้วยนะคะก็เดี๋ยวหวานเรียกว่าหนิงซืออี้แล้วกันจะได้จำง่ายๆเดี๋ยวถ้าหวานเรียกหนิงชิวก็จะไปคล้องเสียงกับหนิงชิงอีกนะคะ <laughs> งงกันไปใหญ่อ่ะโอเคค่ะก็ความรักสถานะระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ก็คือหนิงชิงนะคะกับอาจารย์หญิงของเขาหนิงซืออี้แล้วก็มี หนิงชิงค่ะกับซุนเต๋อเซียนจีนะคะพวกเราได้ดูความรักแล้วก็ปัญหาของพวกเขาอย่างเต็มอิ่มแน่ๆค่ะทั้งสนุกแล้วก็ทั้งปวดใจแล้วก็ทั้งซาบซึ้งนะคะหลายๆความรู้สึกกันเลยทีเดียว ผลกระทบเรื่องความรักนะคะเรามาเจาะประเด็นไปที่นี่แหละค่ะเจ้าตำหนักปรมาจารย์อมตะแห่งจักรพรรดิสวรรค์หนิงชิงนะคะทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจทำสิ่งไม่ดีต่อโลกนี้ค่ะเพราะว่าสโลแกนด้านความรักของเขานั้นก็ค่อนข้างแปลกประหลาดนะคะเป็นแนวทำลายล้างนั่นเองโลกนะคะที่เรียกกันว่าเป็นเพียงข้ออ้างให้ข้าได้อยู่กับเจ้าถ้าโลกนี้ไม่มีเจ้าโลกนี้เกี่ยวอะไรกับข้าก็ประโยคนี้ละค่ะก็หนิงชิงนะคะก็จึงเดินเกมหมากล้อมโดยใช้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้เป็นหมากของเขาค่ะแล้วเขาก็เดินเองนะคะก็ทำให้เกิดเรื่องยุ่งเหยิงขึ้นมา ถ้าเรื่องทาสปีศาจไม่มีหนิงชิงนะคะเนื้อเรื่องทั้งหมดนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะก็คือหนิงชิงก็สร้างตัวเองขึ้นมาเป็นศัตรูของโลกนี้นะคะเพราะว่าผู้หญิงที่เขารักนั่นแหละเขาอยากจะเรียกผู้หญิงที่เขารักกลับมาค่ะหนิงซืออี้นะคะไม่อยู่บนโลกนี้แล้วสิ่งที่เขาต้องการแค่สิ่งเดียวในชีวิตนี้ก็คือการที่ได้เห็นหน้าอาจารย์เขาได้อยู่ เป็นคู่ไม่ได้เป็นสามีภรรยาไม่ใช่เรื่องสำคัญของหนิงชิงนะคะขอแค่ให้ได้เห็นให้ได้อยู่ด้วยกันคือได้เห็นว่านางทำอะไรได้เห็นหน้านางทุกวันทุกวันมีแค่กระท่อมหนึ่งกระท่อมมีแค่ชาสองถ้วยคือถ้วยของเขากับถ้วยของอาจารย์หญิงเพียงแค่สองคนก็พอแล้วค่ะความรักของหนิงชิงนะคะเขาทำให้ผู้คนรู้สึกแบบ คือผู้คนที่อ่านนิยายต้นฉบับแล้วก็วิเคราะห์เข้าไปถึงความรู้สึกของหนิงชิงเนี่ยมีความรู้สึกทั้งเกลียดชังแล้วก็ทั้งรู้สึกสงสารเขาเหมือนกันนะคะ ฟังต่อค่ะก็ตั้งแต่วันที่ไม่มีหนิงสือวี่นะคะอาจารย์หญิงของเขาบนโลกเนี้ยหนิงชิงเขามีความรู้สึกว่าคือการที่จะมีชีวิตอยู่ไปได้หนึ่งวันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับเขาเลยค่ะเพราะฉะนั้นตอนที่เขาได้พบกับซุนเต๋อเซียนจีผู้มีใบหน้าเหมือนอาจารย์หญิงของเขานะคะโอ้ยคือที่สุดแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะตามใจซุนเต๋อเซียนจีได้ทุกอย่างนะคะดีกับนางได้ทุกอย่างขอแค่เขาจะต้องเห็นหน้าเนี้ยค่ะ หน้าของ ซุนเต๋อเซียนจีที่เหมือนหน้าของอาจารย์หญิงที่เขารักอย่างสุดซึ้งเนี่ยแหละค่ะ แล้วนิสัยของหนิงชิงนะคะเปลี่ยนไปตั้งแต่ที่อาจารย์หญิงของเขาจากโลกนี้ไปก็คือเขามีจิตใจอันหวาดระแวงเป็นอย่างมากที่จะสูญเสียคนรักไปนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเขาก็จะจับยามสามตาตลอดเวลา <laughs> คำนวณตลอดเวลาเกี่ยวกับซุนเต๋อเซียนจีนะคะถ้าเกิดซุนเต๋อเซียนจีจะเกิดอันตรายเนี่ยคือเขาจะต้องไปอยู่ตรงนั้นหรือไม่ก็ต้องช่วยซุนเต๋อเซียนจีได้ทันเวลาค่ะเพื่อที่จะรักษาใบหน้าอันเหมือนกับอาจารย์หญิงอันเป็นที่รักของเขาไว้ให้ปลอดภัยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็คือหนิงชิงเป็นคนที่มีจิตหวาดระแวงสุดๆเลยค่ะเกี่ยวกับความปลอดภัยนะคะของซุนเต๋อเซียนจีนั่นเองค่ะ สิ่งที่หนิงชิงต้องการณตอนนี้ก็คือทำให้โลกเนี้ยมันพังไปเลยค่ะเพราะว่าโลกนี้จะต้องถูกฝังไปพร้อมกับคนรักของเขานั่นเองนะคะก็คือในเมื่อคนรักไม่อยู่แล้วโลกนี้ก็ควรที่จะต้องถูกฝังไปกับคนที่เขารักค่ะดังนั้นหนิงชิงก็เลยมาร่วมปลุกระดมโลกนะคะให้แบบมีเมฆฝนพายุขึ้นมาให้มันแบบโกลาหลค่ะแล้วก็เหตุผลข้อที่2ของหนิงชิงก็คือหนิงชิงอ่ะเขารู้นิสัยของท่านปรมาจารย์หญิงของเขาดีนะคะหนิงซืออี้ดีว่าเป็นผู้ที่รักความสงบสุขเป็นที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเขาทำให้โลกนี้มันเกิดความโกลาหลขึ้นเขาเชื่อว่าอาจารย์หญิงของเขาจะกลับมาพบกับเขามาหาเขาค่ะ ดังนั้นเขาจึงยอมทำตัวเองเนี่ยคือทำในสิ่งผิดไปมากมายเลยนะคะเพราะหนิงชิงคิดว่าคือความรักของตัวเองคือตัวเนี่ยจะอดทนไว้ความรักอันยิ่งใหญ่ของเขาแล้วก็การทำสิ่งที่ผิดไปมากมายเนี่ยหนิงซืออี้ค่ะอาจารย์หญิงของเขาจะต้องมาหาเขาเพื่อมาขอให้เขาเนี่ยหยุดการกระทำที่มันชั่วช้านี้ลงแล้วก็มาลงโทษเขาเขายินดีให้อาจารย์หญิงมาขอแค่มาจะลงโทษเขาจะมาด่าเขาจะอะไรก็ตามนะคะเขายินดีแม้แต่ในความฝันก็ยังดีค่ะขอแค่มานะคะขอให้เขาได้พบ เท่านั้นโอ้โหมันก็เป็นความซาบซึ้งเนาะแต่นี่มันก็เป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่จริงๆนั่นแหละนะคะเพราะว่าคนที่เขารอคอยอ่ะก็ไม่เคยที่จะมาพบเขาแม้กระทั่งในความฝันเลยนะคะเขารอให้นาง อันเป็นที่รักของตัวเองมาเตือนเขามาตีเขาก็ได้มาทำอะไรก็ได้นะคะเขารอจนกระทั่งเขาต้องพูดกับรูปภาพว่านี่ท่านน่ะจะปล่อยวางได้จริงๆหรือปรมาจารย์ผู้สง่างาม ก็คือประมาณว่ายั่วยุนะคะพูดผ่านไปทางรูปภาพของอาจารย์หญิงนะคะ ก็เป็นฉากที่แบบเห็นถึงความรักจริงจังของหนิงชิงนะคะแต่เขาเลือกวิธีที่ผิดเนาะใช้พลังอำนาจที่มีมหาศาลของเขาเนี่ยในการทำชั่วนะคะทำชั่วต่อสรรพชีวิตอื่นๆที่มีอยู่บนโลกนี้นะคะหนิงชิงอ่ะเขารู้ว่าปรมาจารย์หญิงผู้สง่างามของเขาน่ะปล่อยวางเรื่องที่จะทำให้โลกนี้ไม่สงบสุขไม่ได้หรอกเขารู้ว่านางจะต้องหาทางหยุดมันนะคะและนั่นก็คือสิ่งที่เขาใฝ่ฝันค่ะก็ประมาณเขาก็ยังแบบคิดว่าอาจารย์ของเขาเนี่ยจะมาทิ้งเขาไว้ตามลำพังอย่างนี้ได้อย่างไรไม่ว่าจะเป็นพันปีหมื่นปีข้าก็คิดถึงแต่ท่านไม่เคยหยุดสักวันเดียวแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ยากขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับหนิงชิงทุกวันทุกวันที่แบบอยากจะพบนางอะค่ะแล้วก็คอยติดตามนางแล้วก็ เขาอยากจะบอกอาจารย์หญิงของเขาว่าได้โปรดอย่าทิ้งเขาไว้ตามลำพังนะคะ ก็ให้เขาต้องเผชิญหน้ากับการรอคอยที่เหมือนกับว่ามันไม่มีความหวังเลยค่ะ ซึ่งนี่ก็แสดงให้เห็นถึงความหลงไหลนะคะของหนิงชิงทั้งหมดเลยที่เขามีต่อปรมาจารย์หญิงของเขาหนิงซืออี้นะคะ ก็จริงๆค่ะ นางก็ยังไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้จริงๆนะคะ เดี๋ยวนางมาค่ะ นางไม่สามารถจะปล่อยให้แบบ ทั้งโลกทั้งสวรรค์นะคะ ทั้งแดนปีศาจอะไรเงี้ยเกิดความยุ่งเหยิงได้ นางก็พยายามนะคะ ที่จะหยุดหนิงชิงนั่นแหละ แต่ตอนนี้นางเลือกที่จะไปผ่านทางจีอินเหอนะคะถามว่าหนิงชิงอ่ะเขาพร้อมที่จะตายไหม จริงๆอ่ะเขาพร้อมอยู่ตลอดเวลานะคะ เขารอให้ปรมาจารย์หญิงอันเป็นที่รักของเขามารับอยู่เนี่ยค่ะ เขายินดีที่จะแบบว่าสูญสลายไปจากโลกนี้นะคะ ขอแค่ให้ได้ไปอยู่กับอาจารย์ของเขานะคะ โหมันก็เป็นความรักที่ฟังดูแล้วเหมือนจะซึ้งแล้วก็เสียใจไปกับเขาด้วยนะคะ บางทีก็รู้สึกเห็นอกเห็นใจหนิงชิงนิดๆค่ะ <laughs> ความรักมันก็ทำให้คนเป็นบ้าได้นะคะแล้วก็ความรักมันก็ทำให้คนตาดีๆตาบอดได้ หรือไม่ก็คือทำเป็นมองไม่เห็นบางเรื่องไปได้ค่ะ ความรักมันทำให้คนเปลี่ยนไปนั่นเองนะคะ เป็นสิ่งที่พวกเราได้ยินกันอยู่บ่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเรามีคนที่เรารักและเขาก็รักเราอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วถึงแม้ว่าคนที่เรารักเขาไม่ได้รักเรา แต่เราเห็นคนที่เรารักเขามีความสุขเนี่ย เราก็อย่าไปแบบว่าเบียดเบียนรบกวนซึ่งกันและกันนะคะ คนเรามีชีวิตเป็นของตัวเองค่ะ ดูละครแล้วก็ย้อนมาคิดถึงตัวเราเองบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ดูตัวละครตอนเขาหวานกันพวกเราก็มีความสุขเนาะก็ยิ้มไปค่ะ มาเจอบทที่มันซาดิสเจ็บในหัวใจเราก็ <laughs> สะอึกไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มองค่อยว่าน่ะเดี๋ยวมันก็ต้องดีเดี๋ยวมันก็ต้องดีขึ้น เพราะว่าในเมื่อมันสาหัสขนาดนี้แล้วถ้าไม่ดีขึ้นก็คือไม่เหลือตัวละครให้พวกเราดูแล้วนะคะ ทีนี้ความรักของหนิงชิงมันก็คือคนหนึ่งตายไปแล้วนั่นเองค่ะ ก็เหมือนความรักของเขามันก็ตายไปแล้วนั่นเองนะคะ ส่วนคนที่อยู่อย่างคู่ที่อยู่เนี่ยเขาก็ต้องรับกับบทลงโทษของกฎสวรรค์ไป เพราะว่าอย่างปีศาจกับปรมาจารย์อมตะก็ต้องผ่านด่านหลายด่านนะคะ แต่ความรักแท้ก็จะชนะทุกอย่างค่ะ อันนี้ก็เป็นความรักของหนิงชิงนะคะสำหรับ episode นี้ค่ะ มันก็เป็นไปด้วยประการนี้นะคะ ทุกท่านที่ติดตามอยู่นะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับหนิงชิง แล้วก็ความรักความหลงไหลที่เขามีให้อาจารย์หญิงของเขานะคะ คุยกันได้นะคะ คุยกับหวานได้ในคอมเมนต์เลยค่ะ คอมเมนต์มาเลยนะคะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ค่ะ เดี๋ยวไว้พบกับหวานใหม่ในตอนหน้านะคะ มีความสุขกันมากๆ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ หวานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ